มันก็จะสุ่มแบบว่า สุ่มดูนะครับเราอุกกาบาตถล่มลงไปนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวจากคำขอที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่อยากจะให้ผมทำอะไรภายในเกมนี้สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไว้ด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับ เรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะฮะความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณโอเคกูดนะครับบอกว่าให้โลกโดนอุกกาบาตจนกว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตแฮชแท็กมันบ้ามากได้เลยนะครับเราจะเอาอุกกาบาตครับพุ่งชนโลกจนกว่าโลกจะพังทลายหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับมันจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็พิสูจน์ยากเนื่องจาก เกมนี้นะครับไม่ได้มีหน่วยประมวลผลว่าตอนนี้มีประชากรบนโลกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับเราสามารถทำให้โลกพังทลายดูไม่เหมือนโลกได้แน่นอนนะครับดังนั้นเราก็จะเป็นการตัดสินว่าโลกนะครับจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเหมือนจะต้องใช้อุกกาบาตนะครับจำนวนมหาศาลเลยเราลองไปหาอุกกาบาตก่อนนะนี่เป็นอุกกาบาตแบบแรนดอมนะเราลองกดช้าๆหน่อยลองยิงไปสักเม็ดสองเม็ดลูกใหญ่เหมือนกันเนี่ยอ่ะลองสิว่ามันจะทำลายได้มวลเยอะขนาดไหนลองเร่งดู ประมาณนี้ ลงไป ตุ้มโหดูน้อยมากเลยนะ มันก็จะสุ่มแบบว่า สุ่มดูนะครับเราอุกกาบาตถล่มลงไปนะครับ อุ้ยถ้าเกิดลงไปเยอะนี่เอาเรื่องกันนะ ดูดิ เอาเรื่องเหมือนกันนะถ้าเยอะๆ เราลมถล่มไปเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ ดูดิลงไปลงมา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 ลงมันเป็นแรนดอมมานะครับ วิเอาเรื่องอยู่ ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนี่คือพังทลายได้อยู่นะครับ เละเทะได้อยู่เลย อันนี้คืออะไรแรนดอมอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบว่า สารนะครับ สุ่มดาวเคราะห์อ๋อไม่นี่คือสุ่มดาวเคราะห์อันนี้คือสุ่ม อุกกาบาตนะครับอันนี้คืออุกกาบาตผมเอาอุกกาบาตถล่มโลกใช่ไหมเราจะเปิดความเร็วนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นผลลัพธ์ที่เร็วๆเอาอุกกาบาตถล่มโลกลงไป โหนี่ถล่มไปแป๊บหนึ่งนี่คือแดงเทือกฝั่งนี้แล้วนะ หรือจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อ่ะ อาจจะต้องกดไปเรื่อยๆหรอ กดไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ ถล่ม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 โอ้โห นี่ฮะผมบอกเลยว่าสิ่งมีชีวิตน่าจะโดนถล่มผมจะให้ดาวนี้แดงนะครับ แดงกร่ำเลย ดู โอ้โหสภาพ สิ่งมีชีวิตน่าจะหายไปแบบว่า เกิน 50% นะเอาจริงนะครับถ้าเกิดส่งผลกระทบขนาดนี้นะ ไปต่อ ด้านล่างบ้างด้านล่างบ้าง ด้านล่างบ้างผมจะต้องเพิ่มแรงคลิก ให้มันเร็วกว่านี้ เพื่อที่จะให้มันถล่ม ทั่วโลกจริงๆประเทศไทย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  โห อ่ะ จัดไป ถล่ม ถล่ม ถล่มขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห นี่อุกกาบาตแบบฝนอุกกาบาตถล่มทั่วโลกแดงเถือกขนาดนี้นะครับผมว่าสิ่งมีชีวิตน่าจะอยู่รอดยาก โอเคท่านผู้ชมพอถล่มมาถึงจุดนี้นะครับผมว่าสิ่งมีชีวิตน่าจะไม่รอดแล้วแหละ ดิแดงทั้งดาวแล้วนะครับเนี่ย อ่ะนะครับก็เอาอุกกาบาตครับน่าจะกดไปเนี่ยน่าจะเป็นพันคลิกอะน่าจะเป็นอุกกาบาตเป็นพันๆดวงที่ถล่มลงไปนะครับ นี่ฮะและนี่คือโลกโดนฝนอุกกาบาตมหาศาลชนจน ไม่มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกครับแดงขนาดนี้ไม่ได้มีใครอยู่ได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันยังไงก็บอกไปก่อนว่าภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยเป็นเพียงการประมวลผลของเกมเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงงานวิชาการได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมันด้วยชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องเราอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ